สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 24 เมษายน 2023 กันอีกครั้งนะครับ แต่เรามีของล้ำค่านี้ในภาชนะดิน ของล้ำค่านี้คืออะไร ในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่ 7 ได้บอกว่า แต่เรามีของล้ำค่านี้ในภาชนะดิน เพื่อแสดงว่าฤทธานุภาพอันล้ำเลิศนี้มาจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากตัวเราเอง ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 27 ได้บอกว่า สำหรับพวกเขา ชาวยิว พระเจ้าได้ทรงประสงค์ที่จะสำแดงความมั่งคั่ง อันทรงเกียรติสิริของข้อล้ำลึกนี้ในหมู่คนต่างชาติ ไม่ใช่ชาวยิว คือพระคริสต์สถิตในท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นความหวังแห่งเกียรติสิริ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 16 ได้บอกว่า พระวิญญาณเองทรงยืนยันร่วมกับวิญญาณจิตของเราว่า เราเป็นบุตรของพระเจ้า ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายก็ได้ร่วมอยู่ในพระคริสต์เช่นกัน เมื่อท่านได้ฟังพระวจนะแห่งความจริง คือข่าวประเสริฐแห่งความรอดของท่าน เมื่อท่านเชื่อก็ทรงประทับตาท่านไว้ในพระองค์ด้วยดวงตรา คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสัญญาไว้ ผู้เป็นมัดจำค้ำประกันว่า เราจะได้รับกรรมสิทธิ์ของเราจนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่อันเป็นการสรรเสริญพระเกียรติสิริของพระองค์ พระวิญญาณของพระเจ้าหรือบางครั้งเรียกว่าพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้สถิตอยู่ในเราผู้เชื่อ คริสเตียนที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้นั้น คือมัดจำเป็นพยานยืนยันในจิตวิญญาณของเราว่า ฉันรู้ว่าฉันรอดแล้ว รอดเลย เป็นลูกของพระเจ้าแล้ว และมีมรดกด้วย คือเป็นทายาทของพระเจ้าร่วมกับพระคริสต์ ร่วมครอบครองสรรพสิ่งทั้งหลายของพระเจ้าด้วยกันกับพระองค์ และกับผู้เชื่อทั้งหลาย นี่แหละคือทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าที่อยู่ภายในร่างกายเรือนดินที่ต่ำต้อยนี้ ตัวตนแท้จริงภายในเป็นวิญญาณที่เต็มไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้า จะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จนครบถ้วนสมบูรณ์หลังตายจากร่างกายเรือนดินนี้ เข้าสู่สวรรค์ถาวรนิรันดร์ด้วยร่างกายใหม่ที่เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ พระเจ้าอวยพรครับ